ครับสวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับ ผมจะพาท่านมาดูอาการนี้นะครับ ของเจ้า TV SAMSUNG นะครับ อาการภาพ เป็นเส้นขาวๆนะครับ รู้สึกจะมีซ้อนๆนิดๆนะครับ เฉพาะรุ่นที่มี บอร์ดทีคอนนะครับ นี่ก็คือเมนบอร์ดนะครับ นี่ครับให้เราถอดสายแพรนะครับ เราต้องดูอาการนะครับ ทั้งสองสายแพรสองเส้นนี้นะครับ ให้เราถอดดูทีละเส้นนะครับ ถอดสายแพรเส้นนี้ออกดูนะครับ ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็แกะตัวนี้ออกนะครับ ให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ แกะออกนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ภาพขาวด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับคือก็คือถอดสายแพรแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ภาพไม่เต้นนะครับ เป็นภาพปกตินะครับ ฝั่งทางนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็น สีขาวนะครับ ก็คืออาการ แสดงว่ามันช็อตอยู่ด้าน ช็อตอยู่ด้านขวามือของของเรานะครับ คืออยู่ที่บาร์นะครับ นี่ครับชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะตัดออกมาใหม่นะครับ นี่คือเทปสายที่ผมตัดออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กรรไกรครับหนีบนะครับ ตัดออกเอาบางๆนะครับเอาแค่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ครับหลังจากเราตัดเทปสายแล้วนะครับ เราก็มาแปะนะครับตรงที่เราจะ เขาเรียกว่าปิดไม่ให้ไฟวิ่งผ่านเข้าไปนะครับ ในจอนะครับ ไม่ให้ไฟวิ่งจาก แผงทีคอนเข้าไปในจอนะครับ แล้วก็ แปะไว้เลยนะครับ พอดีผมวัดไว้แล้วคือ เดี๋ยวนับสายดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าพินที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านยังไม่เคยทำก็แปะไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ และจะเห็นเอง แต่มันก็เสี่ยงกับสายแพรมันจะยุ่ยก่อนนะครับ หัวสายแพรตรงนี้นะครับ
ครับวิธีติดเทปนะครับเทปใสนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือด้านบนนะครับ ครับติดด้านบนเรียบร้อยนะครับพลิกกลับด้านนะครับ คือด้านล่างนะครับ ที่เราจะติดทับก็คือทับเป็นทองทองเหลืองนะครับ เป็นพิมพ์ทองเหลืองนะครับ ติดทับเพื่อไม่ให้ไฟมันวิ่งผ่านไปนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟวิ่งผ่านไปหาจอนะครับ พับมาแบบนี้นะครับ พับกลับมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ มือลูบให้เรียบๆนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ แล้วก็เอาเข้า ที่บาร์ดูนะครับ
แปะเทปใสแล้วนะครับ นี่นะครับคือเทปเทปใส นะครับเห็นไหมครับ ประมาณพินที่สิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้นะครับ เราถอดเส้นนี้ออกมานะครับ เส้นนี้ออกมาแล้วก็แปะดูนะครับ แล้วเรามาดูภาพกันเลยนะครับ นะครับก็ โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับดูได้ปกติแล้วนะครับ